พอไปห้องมอลูกหุงป้าฮะไปห้องหมอพอจะไปห้องมอลูกหุงป้าไปไหมลุงกับป้าก็ไปตไั้งละบาร์สอนรือเนื่อรั้นแามปื้เสื่อมหรือเงื่อ,อ,อตันละตันเลย น้องเนาะอ่ามีงานก็ต้องมีเลิกมีลาอ่ามีกินก็ต้องมีอิม่มเนาะอิ่มแล้วก็อยากอ่าอยากแล้วก็แซวนี้อันนี้แหละพี่น้องนะเนาะวันเวลานี่บัได้รอถ่าผู้ใดพี่น้องเนาะเอ้าเนาะตัดภาพเปิดกล้องมาก,กันนี่แหละพี่น้องเนาะอยู่หน้าบ้านขื้นชานของทางน้องไซหลังจากจบไปยางด้วยดีเนาะขึ้นบ้านขื้นชานเรามือนี้พี่น้องเนาะ มาเยี่ยมมายามมาปีติเมืองก่อนเนาะเป็นจังไดอยู่เฮือนซานบ่เนาะนี่คือเงียบแท้นี่พี่น้องเนาะมีแต่โต๊ะเต็นตั้งคุ้มมุกคุ้มมิกโยนี่เนาะเน่เนาะนอนฝันดีบ่พี่น้องเนาะนอนเฮือนซานหลังไม้เนาะเอากราบทักทายสบายดีพี่น้องเอฟซีเพิ่งสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเนาะพบอพ่อกันยำเศร้าเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ได้เดินทางหวนเตากลับเมื่อบ้าน พี่น้องเนาะพบพ่อกันอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้องานอ่าแห่เคยอยู่บ้านพื่อแหลรเนาะแห่เคยน้องชายอ่าเป็นทั้งลูกพี่ลูกน้อง,องทั้งแม่น้องเปียวเนาะเมื่อเป็นลาเป็นเคยสามเคยคือเก่าพี่น้องอีกเนาะเพราะว่าเอาผัวเมียอยู่คนละบ้านหับทรงแข่คนเนาะอ่ะมาเบิงง้งเธออีกก่อนเป็นนี่ได้นี่เนาะอืมโตเต็มเนาะ โอ้พี่น้องเว่ยเรื่องอยู่ดินี่เนาะใช่อยู่ยี่บอหนิอยู่อยู่บอไหนดิเนาะเอออ้าวอยู่ยี่บอสี่อ้าวโอ้ใส่เสื้องามแท่มือนนี่ใส่มาเป็นชุดแต่มือน,น,นัันเนาะ อ๋ออันอพกทอ่อโน่งนี่ลูกปิดนี่นปิดนี่เด้อเออเดี๋ยวกล้องเห็นไดนน้เนาะเอ้าอย่างองี้ยเห็น,น,น,นยังไะคือบัเคยเห็นบาทนี่เคยเห็นยังเล็บมือน่ะเฮ้ยกันวเห็น,นมันแปลกด้วยไอ้พี่น้องเลยเนาะเห็นไหมบ่นี่อุ้งามเนาะเจ้าเนาะโอ้อันนี้ของแท้บ่คือของปลอมนี่

พอไปห้องมอลูกหงป้าฮะไปห้องมอพอจะไปห้องมอลูกหงป้าไปมั้ลุงกับป้าก็ไปไคเป็นย่างนะลูกสบายเห็นคืนเฮือนใครคืนเฮือนใครเพิ่นก็อยู่เฮือนอะไรอะไรข้นนะเพิ่นไปเจอจังมูกนะไปหากรเม่อกินนี่ไปกินนี่บ่เลย อ้าวฉากว่าแท้หนิเราเป็นยังลุงน่ะลุงเดิมบอกเราเป็นได้อาการแน่นอะลูกฉันว่าหายใจบ่อหายใจแบบติดขัดคือกอร์นาคนที่เราบ่อหันบ่โดยหายใจพื้นหายใจบ่เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวปักาศไป๋า่นี่บ่อไปรถจักรเข็มบ่ไปรถใหญ่ไปน้ำกันเบิดเลย อยู่ห้องหมอว่าอยู่ว่าอยู่คลินิกไงหมูคนเดียวอยู่ห้องหมออะห้องหมอใหญ่แบบห้องหมอใหญ่หมอเซโปรหมอเซโปรอีกนึงว่าพ่อเจ้าเป็นชีโรคมอ่ทั้งลุงเนาะพาลุงไปตรวจเนาะเดี๋ยวกับโรคหัวใจประจักษ์อันนี้ในป่านั่นไงมีมภายในมาหาดุ ยังบ่มีภัยยังบ่มีภัยได้บ่ดอยบาเสียงคนแรกแหงบาว่ามื้อนี้สิกลับบ้านก่อนสิกลับเมื่อวานนี่บ่ทันมื้อนี้ล่ะเสียงเมื่อวโอ้ยดีแล้วยังอยู่ฮอดขึ้นเฮือนเจ้าอยู่อับแล้วมื้อนี้บ่เมื่อกันเบิดเลยบ่เาเอเตียงยังอยู่บ่เตียงจะยงอยู่รอขึ้นแต่ว่าขึ้นเฮือนน้องแพนพุ่นบ่จัก วันจันทร์นะว่าขึ้น,นเฮือนนองแนบ่อืแต่บเียงยันอยู่ร่วมงานบ่ได้วเพราะว่ามีงานอยู่งุงกันเป็นีไ,ได้นอนนนใหม่ฝันดีบ่ฝันเห็นยังบ่ได้ฝันยังฝันเหี่ยวฝันเหี่ยวตื่นมาเหี่ยวออกอ<ว> <laughs> ยู่บ่บ่ฝันเหี่ยวจบ่โดย ฟันเงียยดิคอยแรนทัดเนาะเออโว้ยเหยี่นนอเยอบอกไปเลยๆ่เฮ้ยเฮ้วันใดฟันยังว่าไดฟันยังเลยโดยคืนเฮือนนี่พี่ว่นได้อ้ำาแล้วนอนอยู่นี่เนาะทางนองว้ได้ดุนั่งลงก่อนว่ะนอนดำเฮาวบ่นอนห้องเดียวกันบ่สามคนนอน สามคนนอนในห้อง <c oughs> ห้องเดียวกันกับเจ้านี่โดยอ่าคนหนึ่งลูกปลาค่อยลูกปลาคนหนึง่งอ๋อสามสาวนอนน้ำกันบอกเอาน้องชายอันน้องเจ้าผู้หนึ่งได้ใช่คืมนอนอยู่กับใครนอนใน่ตู้นอนอยู่หลังเก่าคนนุณบอกโดยน วันนี้กันันทั้งทั้งแม่เจ้าด้วยถ้าไปใช้สะดวทั้งแม่แม่อยู่เพื่อนมาไหมซักเครื่องซักเครื่องอ๋อแม่ซักเครื่องเออเนเอาลูกอาขนมแบ่งกันคนละกองเด้อด,ด,ด้วยครับเจเด้อกับน้องไวยคนละกองกระดูกเด้อด้ยแบ่งกันกินนี่แหละคือเกาอะน้ำกันน,กน,น้ำกันคือเกาหนเนาะวันนี้ลุงเดิมสิได้เฮ็ดเวียกยีบบ่บ่ะนี้เนาะ บ็คืกันอักแียน้องอุ้ยระบาดเนี่พี่น้องเลยนินลวะว่าอายุตั้งแต่ม,มาเมื่อนั้นเพราะว่าเราหายใจบ่บอก,บอกอเราหายใจพืชกินปลาลายาตั้งแต่กินนองสะปลามันอยู่ในนองตั้งแต่เมื่อนั้นเมมนาะเอ้า,าอกินจะมากินบอกซิมลองอะลองชิมเบิ่กินแล้วบ่เข่าจ้าแล้วบ่าขนอยากกินนะ ได้ยังจิ๋มจำแจวค่ะจำแจวนาคมบ่เพราะนาคมแต่โดนเนี่ยอันนี้เลยนพนธิ์จิมาเอามือได้อันนี้นะโต๊ะเต็มนี่โอ้โหคุยกันจ้างเท่าได้หนิลูกมันนี่บ่ย่าอย่าให้มันกินแมวมันนี่ล้านซีเฉพาะโตเต็นแล้วกับโคบัตนี่บ่เป็นชุดหนึ่งล้านซีแสนกีบบ่ หรือว่าสี่สิบพันซีเซนซีเซนโอ้ก็ถือว่าเพลงอยู่ทด้นี่เนาะจกชุดก็ลูกสามสามบ่แต่เฮาเฮากลางแค่สองชุดแต่เพิ่นเอาหมดอ๋อเอากลางคือว่าแล้วมันกระเทินเนี่ยพันเอามาเป็นชุดเลยแชมโบมึงเนี่ยเฮาสั่งสามชุดแต่เฮาเฮากลางแค่สองชุดเป็นชุดหนึ่งเวลากลาง เราคือกันแต่เพ็นเอาก่อนแล้วพิ่นก็ได้เพินเนหอเออเอาเอานาะบอกว่าได้กางเบิดกะไล่เอาคือเก้าได้เต็มคือเก้าถ้าแบบโตเต็มดังนี้มันอ,อยู่ตัวย่างคือมันฮักมันเสียหายเช่นนี้ก็ต้องได้ใช้คืนเพิ่นอยู่บ่าลูกใช้คืนซื้อแทนใหม่ออหอดอว่าเอาเงินให้เอาเพิ่นปรับแล้วปรับใหม่ใอ้เ เฮาต้องเสียเงินเพิ่มได้เนาะน้อยโอ้บ่ได้มีตัวหักตัวพังแล้วว่ามีไปเนาะเนาะบ่มีคนดึ้อเลิกจังมงเมื่อวานนี่เจ้ากินกันแล้วโอ้ดดนะประมาณ4:00น4:00นแรงโอ้สิมวนกุ๊บแล้วนี่เนาะเฮากะน้องวเด้โอ้ยเป็นยัง เป um ็น well, วินห <laughs> uh ัว oh วิน oh หัวบอกวิน oh. หัวยังเอาไปไหมเอาไปได้กินได้ไข่ซีซีเอาเอาเอาเร็วอยู่คนน่อยนเนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเลิกแล้วก็เฮาเฮามาพูดกานพักนันเก็บมัดที่เงื้อนี่เขาเก็บไค่เนื้อกับน้องว้แล้วกับมูคอยเด็กๆเฮานี่แหละทีมงานคอยนี่เลยเก็บรดยด้วยเราอ่ะโดยทีมงานใช่ตัวเฮานี่แหละแล้วต่อด้วยพักมันยังเสียยามพักนะ่แล้วก็เห็นอันนั้นเห็นนันพัก Nam tai, cụt khuất bán ni vô. No, cụt nó. Phải. Phải này nào luôn nó. Eh, hiya. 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 Cái, cái xe phái xe mắm ở nữa. No, chắc mắm owl lần nữa chân nhang. Cư xin nhang nữa. Kin nắm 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 rồi leo. ยาใหญ่โอ้ยเนาะสิบเวนมีอ่าข้าวดีไปจักดอกไหนเนาะไปเจ้าแล้วข้าวดียังไงเนาะจักแล้วเนาะเดี๋ยวเบงคือตะผากดื่มมากมากแล้วนี่บ่ก Dante, ตาผากดำก็กลายเป็นตะผากเหลือบจลกจะเข่าดีป็นยังง้อท่วงซื้อบ้ได้บอกแต่ว่าท่วงคือตะผากคือเหลือบนะไอ้ว่าเจ้าทาครีมบ่บ่เออคือเหลือบมากแบบนึงเนาะสิเนาะเอโชคใจสิมีเข่าดีบ่กเข่าดี่แจ็คนี่คันว่าเทาเดียวเกี่ยวเห็นตะผากมันเหลือบนะโมเสกคิดว่ามีแนวดีด้วแหละหรือว่าหลบไั่เสพสายตาบ่ โหบัตเดียวมาเบิ่งที่นี่ก็มากพื่กันเลยเหื้อละอ้อจังถอนอือ้ช่เนาะแล้วบัตรนี้เนาะขึ้นเฮือนขึ้นซานแล้วบัตรนี้มีแต่อันต่อเติมต่อไปก็แม่นห้องน้ำฉบับเจ้าน่ะบัตรนี้นะโดยห้องหนำ อนครัวนี่ยังทันเถอะโดยเพิรนชิตโตอ,ออกติดจากเคอร์นใหญ่ไปเลยบ่อสเห็นของครัวกัำหงของ,งน้าติดกันเลยอบอสครับหูเข่ากันเรื่องทำพอหูหูก็หอมแท้่ะหอมแท้่ะขนาดนี้ Cái dư lo bộ đi chép thong chép nhằng nó nong cho nó rồi mình sẽ mình khói đi. lên xiềng pian rồi hẹp nhưng cả hẹp hai tôm hẹp rồi hẹp rồi bây giờ cứ hẹp hẹp là chụp khó nong ăn nong là vay sau là bố biển vặt Bố, bao tưởng người nhân của sau à. คนมักเลฮงเพงไอ้กระอรคนนเพลงยังอ่เพลงกระมูเอาเพลงกะมูอันผู้ชายบอจะร้องได้บได้จาชอนคอยอันเพลงยังอันกระยังฮันบอไอ้กำระไอ้รคนมสไอ้กระไอ้ระกไอ้กรบารคนไอ้กำระบารคนไอ้สับสนหรือเงี้ยงา โอ้เพลงนี้ผู้ชายก็ติดตามอยู่ได้นี่ม่วนได้เป็นเพลงกันชนชนเผ่าทั้งททั้งหลวงบาเฮาได้เนาะน้องไว้เพิ่นฮ้องแกงๆอันนี้ค่อยม่วนเพิ่นฮ้องจะฮ้องได้บู่กได้เป็นยังดเอบ่ได้ฮ้องค่อยฟังคืนนาเอาเอาให้เราซะออฟังแน่ฟังแน่โอ้อยากฟังอยู่ด้เพลงนี้ผู้งติดตามอยู่ม่วนภาษาอันพ่น้องอีหยังก็จะกม่ อักกระบาร์กอนอักกระบาร์กอนละสบสนหรือเยื่อมรอนย้ำเพื่อเสื่อมหรือเยื่อมตันละตันเลยมาแนดก็น้องว่างมาล้วงก็น้อาลากันละกันละกันเรืองหนะาซ่างสันดางจมือจมมงอุ้มร้อยละวางแต่งอันใต้กี่ รักยอะมากไีท้ายที่ก็ไปก็หลอกลวงยามจัดละใจเยอะจัดนอกกัาระไปเบ้านเพลงมีเพลงมีเมียสบอกเจอเมื่อเมื่อก็นอกกันระบาร์เอ๋ต่อไปต่อไปเอ๋เอาคือว่าเพลงนี้คือว่ามีเมียสองก็มีเมียสองเพลงนี้เนาะเนื้อหามันฉับอกกันระบาร์กดไม่ได้กันระ อ่กเมระบาร์กอนเอ๊กรอะนี่ังก็อามายออ่อ่กเมบาร์กอนอ่กเมรบาร์กอนเขมรอ่กเมรบาร์กอนอ่กเรบารกอนอ่ะบาร์กอนแต่ว่ามันเป็นเพลงเนื้อหาเกียวกับผูสาวสองคนช่บอ มีเมียซองคนมีเซองใส่หนึ่งแล้วเป็นเพลงอันโอ้หมวนได้หนิได้ตามอยู่ในห้องคนขับห้องเนาะห้องไม่กว่าบอกแล้วแต่เสียงเราอยากอยากเบาหน่อยนึงเนาะเสียงห้องได้อยู่เนื้อหาได้อยู่โอ้มันห้องกำคอยแห้งๆอันนี้ต้องเสียงดังๆเนาะแม่เสียงดังๆจึงมัวเนาะไม่ห้องเสียงดังมาก Acom brak bạc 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 A cam bạc bạc con bạc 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 เสียงแหบหาเสน่ห์นี่โอ้ยไปแดงกำลังบาร์กนชนเชียร์ซึ่งเท่านั้นเขากระสุนในเรื่องบาร์บาร่าคอยไม่จะเพิ่มปิดตำนานล้วคอยปิดตำนานนะเขับครั้งเดียวอ๋อถือว่าได้ทางบทเพลงทางน้องวัยห้องให้ฟังพี่น้องเนาะอ่กัมประบาร์กอนอ่ากัมปราหรือว่าคนเขาจนจริงเชียร์บ่ บแมนบาร์บันแปลว่าได้เมียซองเมียซองไอซับซอนซับซอกันเชือว่ากะนเียได้เมียซองซับซอไอ๋อได้เมียสองคนและซับซนเนาะสนใจกอดผู้นีิอ่ผู้นี้กอดผู้นึงยั่งผู้นึงก็ได้ซับซนสลือใจดังรั้โอ้ยเนาะยังสิใจเอาน้องเอาย มีสิทธิ์เลือกได้หนึ่งคนเอาทั้งสองโหลดเด้อป่ะเพิ่งพาสวาเพิ่งนุ่นหัวใจน้องมีสองคนสิเหลือหนึ่งคนนะเออเอาเอาเนาะโอเคโอเคพี่้อยเป็ี่ยนบรรยากาศเนาะถือว่าอ่าได้พังหมดเพลง เราไวอืม้องไวเนาะเป็นเพลงเ,เพลงกระโมุกระมุเราไมีร่ายได้เพลงกระโม่เหรอมีน้อยนึงไหมอืมแต่ว่าเพลงนี้นี่เป็นออกมาใหม่ไหมบอสทั้งสมือแล้วเพลงอะไรเนี่ยทั้งสมือลุงพาคอยฟังสมือสมือหมดเนลุงคอยแห้งแก๊กน่เพลงโคตรเก่งเลยลุงคอยลุงเดิมนี่ได้แม่แม่นใช่บอแม่คนนั่งแบบอีบมวันไปช่องเพลงเก่ง

บัดมาไปกระทันหันบัดน,นี้เนะาะคันโมไปก็จะมันลายมืออะไรทั้งนุ่งเรื่มกันเนาะหายใจจิติดกคัดตัด้งแต่ม,มาผละจาะกจิมเมนเกี่ยวกับยางแล้วบาดน,นี่เป็นเนะเาะรอผลตรวจมาผลแล้วกินปลาดิบเจ้าเอาผู้นั้นเข้ากับเข่ากันกินดิบบโฉนะนอ,ะนอแต่เขาเป็นเขากินปลาเป็นพยาธินะเพื่อนนัมันอยูกก่ในกระตัวเขา คอมเมนต์ยันปลาเบิงน้ำเม็นน้ำกินเป็นน้ำเป็นน้ำกระตุ้นฮาร์โบร์ด้เป็นน้ำสุขภาพเฮาร์โน่ะแหละสุขภาพร่างกายอะไรเนาะอืมอืมปซาสามล้านน่ารูกเด้อขึ้นไปต่อก้อนบานี้เด้อไปหาทั้งน้องปูนาก้อนมันนี่คนละโค้งไปไปไับป็นเดินทาง nó ao keng nó bưng nóng đi đi đó nó ah, à thôi phi nó à nó sờ bài đi thằng phi nó cũng lạ à ôi à nó hát phèn bưng cả đời mấy hai cái đấy bỏ hai đấy phi nó tóc tiếc hơn hẳn thấy không ơi phi tóc tiếc đấy phi nó thấp phi nó thấp nạt khỏi thằng cả nó <laughs> à, ba nó rồi rồi ba được ba nó có đẹp thế này cái nồi nó để vì vì đấy này à dìm à. giảm áp điện với nó thằng nó nó phần cần này này nó kẹp khởi đông khởi dạ đẹp loại là đưa tới này cả phần mạ áo mưa tội tiền nó ะจะคิดเป็นในรายแรกพี่น้องเนาะทำล่มเริ่มแล้วกับกระเตมา้าสุขภาพทางกายหายใจบวบวชทวงบวทันบวนเนาะบวกกับคนเราอ้วนแน่แหละพี่น้องเนาะทำบวเชียงเบิรงนี่คุ้มหลันประจักเนาะหรือว่าเชียงได้นี่แหลยเอ้าเนาะเชียงได้ก็จงว่าดีตามเบิรงน้ำกันพี่น,อนอ้องเลยเนาะกำลังไปหาหมออยู่เนาะมีตัวาคลิปนี้อ่าบวเชียงลาพี่ล้านน้องไปก่อนพ่อๆกันคลิปหน้าพี่น้องเด้อเนาะ ลำรวยเก่าคือเอดิมน้องพี่น,น้องก็พ่อ,อการคลิปหน้าบ๊ายบายได้พี่น้องเด้อ